สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับจะเป็นฝ่ายเขียนลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีชมพูฟ้านะครับ ปกป้องให้ขึ้นมา จ่ายเข้ามาด้านในครับ แทงทะลุช่องมาตรงนี้แล้วตบกลับเข้ามายังเคลียร์ทิ้งได้ครับโอ้โหจังหวะนี้จังหวะสำคัญเลยครับ วันนี้มีแต่ผู้ปกครองนะครับ วางข้ามมาครับจังหวะนี้ เก็บบอล นะครับพลิกหนีมาได้ครับ อุโกจิรพลกาเลอาลุยมาแล้วลองปั่นเองแต่ว่ายังไม่ผ่านมือของอิทธิกรอุดอามาต นะครับไม่งั้นเดี๋ยวบรรยายไม่ถูกเปิดมาแล้วโอ้โหลูกนี้โหม่งสกัดได้ครับ บอลยังไม่พ้นอันตรายนะครับเก็บบอลลงมาเล่นได้ ให้ออกมาทางด้านซ้ายครับไหลต่อมาครับพีรณัฐเปิดแล้วได้โชงโอ้โห โฉบเข้ามาโมงก่อนนะครับแล้วได้ประตูขึ้นนำแล้วทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ เป็นทางด้านของสุวินนะครับที่ทำประตูขึ้นนำให้สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ 1-0 ครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะที่เคลียร์ไม่ขาดครับแล้วไหลมาเป็นทางด้านของพีรณัฐบัวเนียวครับที่เปิดฉลับนะแล้วสุวินหูเทคตัวขึ้นโหม่งได้ก่อนครับ ดูกันอีกทีครับ นี่ครับ หูไหลมาแล้ว บอลฉลับแล้วเป็นใจซะด้วยครับโอ้โหแล้ว ชิงเล่นได้ก่อนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ1-0ครับ นี่ครับ 1-0 แล้วครับทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัย ผมพูดสวนกุหลาบวิทยาลัยก็มีทั้งสองสวนเลยเปิดมาแล้วจังหวะนี้ยังไงเคลียร์โอ้โหบอลชนคาน เคลียร์ทิ้งอีกทีหนึ่งโอ้โหยังไม่ได้ครับประตูที่2ยังไม่มา เก็บได้แต่ว่าเล่นต่อไม่ได้ครับยังเป็นบอลทุ่มครับของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ จิ้มคืนหลังกลับมาแต่ว่าบอลกลับมาเป็นของทางด้านสวนกุหลาบครับ สวนกุหลาบใหญ่ให้ขึ้นมา ทางซ้าย โยกหนีได้ข้างในมีรอปากลับมาแล้วโอ้โหจังหวะยิงติดบล็อกครับทางด้านของอูโกจิรพลกาเลอา เปิด ย้อนทางกลับขึ้นมาแล้วเอาไปเล่นยากตรงนี้โอ้โหแล้วล้มลงมาในกรอบเขตโทษไม่ได้อะไรครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วเปิดเข้ามาบอลกระดอนพื้นแล้วก็เข้ามือของอิทธิกร หญิงลูกนี้โอ้โหชนคานแล้ว ซ้ำได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โห แล้วก็เป็น action สุดท้ายของครึ่งเวลาแรกเลยครับ ภาพจับมาที่สุวินครับโอ้โห คนทำประตูแรกแล้วดูภาพช้าหน่อยครับจากจังหวะลูกฟรีคิกตรงนี้ครับ ก็เป็นจอมสังหารฟรีคิกอยู่แล้วยิงมานี่ชนคานบนเด้งลงมาข้างล่างแล้วไม่เข้าครับ จบครึ่งแรกยังนำอยู่แค่1-0ครับทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับหรือว่าสวนใหญ่นะครับ ออกนำสวนกุหลาบนนทบุรีครับ 1-0 ทุ่มเข้ามาหม่งเคลียร์แต่ว่าไม่พ้นอันตรายล็อกอีกทีนึงแต่ว่าบอลยังไม่ไปไหนแล้วยิงลูกนี้เบาเกินไปครับเข้ามือของปิยวัฒน์ ยาวขึ้นมาครับหม่งแล้วบอล ยังไม่ไปไหนนะครับ เก็บเล่นได้บอลที่สุวินทะลุช่องมา ได้อีกทีนึงครับที่ชาคริน แล้ว ซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยโอ้แล้ว มาดีใจแต่เพื่อนอะตะคริว แล้วดูดีดูน่าดีใจโอ้โห 2-0 ครับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ดูภาพช้าครับ ชาครินนุ้ยขาวครับได้ยิงเสร็จแล้วลงมานอนแล้ว ตามมาซ้ำได้ครับ ดูอีกทีครับ สกัดมาแล้วมันมาเข้าทางครับโอ้โหชาครินนุ้ยขาวครับ ยิงกดตรงนี้แล้วปัดแล้วพิริยกรไวพอครับแล้วเป็น 2-0 ครับ แล้วดูท่าดีใจครับ แสบจริงๆครับท่านี้ ดีใจตอนนี้เพื่อนเป็นตะคริวซะด้วยไหม พีระนัทปั่นลูกนี้แล้วรับติดซองเลยครับอิทธิกร ทางของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับก็ดูจะเล่นสบายๆแต่ว่าตรงนี้บอลโดนตัดกลับมาเปิดข้ามแล้วยังหม่งได้นิดนึง จับแล้วคืน มองแล้วลองซัดไกลแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือของปิยวัฒน์จงมงคลเสถียร ก็ถือว่าทำได้ใกล้เคียงทีเดียวครับทางด้านของสวนกุหลาบนนทบุรีแต่ขึ้นมาใหม่ครับอูโก้จิรพล แล้วโยกหนีอูโก้หาช่องแล้วเปิดข้ามมาพักแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ ทุ่มขึ้นมาครับทางด้านของ ปุญญวี ข้างหน้าถึงนะอูโก้ เปิดติดนิดนึงแล้ว ผู้พิริยกรให้แล้วตวัดยิงตรงนี้ติดเซฟแล้วคว้าได้จังหวะที่2ครับทางด้านอิทธิกร ทิ้งยาวขึ้นมาทางขวาเติมแล้ว โลกตบกลับเข้ามาให้ตรงกลาง สุวินซัดลูกนี้เลยเรียบร้อยเป็น 3-0 ครับ ประตูที่2ของเจ้าตัวแล้วก็เป็นสกอร์ที่3ของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ดูภาพช้าครับ
ผู้รักษาประตูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
ทางด้านของสุวินครับ
หมายเลข8
ล็อกหนีมาแล้ว
นายสุวิน
ยิงหักข้อกลับเข้าไปครับขาตายไปแล้วทางด้านของอิทธิกรครับดูกันอีกทีครับ เนี่ยต้องให้ทางด้านของปุญญวีเลยครับเครดิตตรงนี้จ่ายกลับเข้ามาแล้วสุวินดูครับหักข้อย้อนกลับมา ขามันฉีกไปแล้วตรงนั้นครับ 3-0 ครับ ทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัย ครับลุยขึ้นมาครับทางฝั่งขวาครับ พลิกมา จะเอาคืนมาได้สักลูกไหมแล้วยิงไกลลูกนี้ชนคานครับผู้ปิยวัฒน์ไม่ถึงแล้วแต่ว่ายังได้อีกทีหนึ่ง โยกหนี โยกหนีไม่พ้น จะจ่ายยัดตรงนี้ก็ไม่ได้ครับทางด้านของธนดลแล้วบอลสวนกลับของสวนกุหลาบวิทยาลัย ณัฐวัฒน์หัสแดง จ่ายมาตรงนี้อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วทางด้านของภูริทองเจียว บอลกลับมาแล้วโอ้โหจะ ลักไกลยิงเลยครับทางด้านของภูริทองเจียวแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบเกมครับทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ เอาชนะสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีไปได้ด้วยสกอร์3-0ครับ ก็ศึกดาร์บี้แมตช์สวนกุหลาบครับเป็นสวนใหญ่ชนะสวนนนท์นะครับ 3-0 เก็บเพิ่ม3แต้มได้นะครับแล้วก็ น่าจะ การันตีการเข้าสู่รอบต่อไปแล้วนะครับ แต่จะเข้าเป็นอันดับ1อันดับ2เลยต้องมารอลุ้นผลในคู่ใน แมตช์สุดท้ายนะครับของกลุ่มนี้อีกทีนึงครับ